พี่เวียต้องวางแผนไปเที่ยวกันตลอดเลยไหมกับที่บ้าน
จริงๆอ่ะ เอาจริงนะ เที่ยวนี่คือแบบ ชอบมากเลย
เออ
ถามเรื่อง
แต่งานก็ต้องทำ
ลูก
ใช่ไหม
ขยี้เรื่องลูก
จริงๆแล้วเราพูดถึงเรื่องอยากจะไปแบบเที่ยวอยากจะพาลูกไปเที่ยว
ที่นั้นเมียบอกพอมีลูกคนที่สอง ก็เลยมีคู่ อยากถามประกัน
อยากจะไป trekking อยากจะไปเดินธรรมชาติกันพูดทุกวันเลย
เออ
ค่ะ
ทำงานอยู่ก็พูดเพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นแรงผลักดันมั้งเรารู้สึกว่าเรา
เออ
มีความสุขเวลาเราได้แบบไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ย
อืม อันนี้ใกล้
มันต้องมีทริปทุกเดือนเลยไหมพี่เวีย
ถ้าเป็นไปได้แต่ทีนี้มันทำงานไง
อืม
อ๋อ
แต่จริงๆต้องมีเวลาสัก3 วันก็บางทีก็ไปอยู่บ้านต่างจังหวัด
ค่ะ โอ้พี่เวียรับงานเยอะมากเตรียมตัวเป็นแบบว่า คุณพ่อลูกสองหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่ได้คิด ครับ
เออ
ตอนนี้คือแบบว่าก็เต็มที่กับ มิลิน
เออ
เหมือนทางคุณแม่เขาก็บอกว่าพร้อมแล้ว แต่ว่าโบยให้มาถามพี่เวียร์แทน
<laughs> ใช่
<laughs> จริง แม่เหนื่อยครับ
อืม
เหนื่อยมากแล้วก็ full time เลย 24 ชั่วโมงเรารู้สึกว่า
อืม
ไม่พร้อมจริงๆเพราะคนที่เหนื่อยที่สุดก็คือแม่
อืม ไม่อืม
หรือว่าต้องรอให้เข้าโรงเรียนก่อนแล้วค่อยเริ่ม
ไม่ว่ากัน <laughs> รอให้ถึงตอนนี้ก่อนเพราะตอนนี้เราพยายามยื้อให้เขา อยู่กับเรา
อืม
ให้นานที่สุด
อ่ะ
ก่อนจะเข้าโรงเรียน
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่า เด็กอ่ะ ไปเรียนตอนที่แบบยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปเรียนเขาก็ไม่มีความสุขหรอก
ค่ะ อ๋อ
เขาน่าจะอยากเล่นมากกว่า
อืมอืม
เราก็จะคอยดูว่าเราอาจจะมี คุณแม่คุณวิกกี้เขาก็จะคอยดูว่าอาจจะมีหลักสูตรอะไรไหมที่ สามารถอยู่ที่บ้านได้
อืม
อืม
แล้วพอถึงเวลาจริงๆเราก็ค่อยให้เขาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออยากให้ไปเรียนเต็ม full time มากกว่าต้องไปเรียนเตรียมอนุบาลอะไรอย่างนี้
อยากแบบถึงเวลาก็ค่อยไปเรียนแล้วกัน
อ่า
ไม่ต้องแบบไปพลีไปอะไรหรอกไม่ต้องไปเตรียมไม่ต้องอะไรก็ถึงเวลาก็ค่อยเรียนก็อยู่กับพ่อแม่สอนนี่แหละ
อ่า หรือ หรือว่ามันจะทำไว้ด้วยว่าพ่อแม่ก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วยลูกจะต้องไปอยู่โรงเรียน
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นไงเนาะ
คิดภาพเลยไหมว่าเราจะร้องไห้ฟูมฟายไหมว่าลูกไปเราต้องไปยืนเกาะรั้ว
ก็คงต้องมีแหละ
อืม
ศุกลวัฒน์เกาะรั้วดูลูก
อืม
<laughs> ทั้งคู่อะนะพ่อแม่คุยกันแล้ว
เออ
จะแอบดู ที่โรงเรียน
เออ
เคยสงสัยไหมเพราะว่า
สรุปคือน้องน้องไม่ร้องพ่อกับแม่นั่งร้องอยู่ในรถ
สองคนนั่งร้องกันกอดคอร้องไห้
เอ็นดู เออ
อ่ะแล้วถามเขาไหมว่าถ้าเขาไปโรงเรียนเขาจะยังไงเคยคุยกัน
ยังไม่ได้คุยครับ พยายามไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังว่าเดี๋ยวต้องไปโรงเรียนนะ
อืม
เขาก็แค่บอกเขาว่าเดี๋ยวเราคือคุณแม่เขาซื้อหลักสูตรซื้อหนังสือซื้ออะไรมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็สอนทุกวัน
อืมอืม
คือเรามีอะไรเราก็สอนเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือพ่อกับแม่นี่แหละผ่านมาแล้วเรียนมาก่อน
อืม <laughs>
เราก็สอนสอนสอนเขา
เออ โอเคไหม
แล้วเหรอครับได้ครับ ครับผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ให้กำลังใจพี่ๆทหารที่ชายแดนนะครับก็
อืม
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ